88 ประโยค เสียงสั่งจิต ปลูกฝังจิตใจเศรษฐี Affirmation กุญแจสู่ความมั่งคั่ง Positive Self Talk ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ 21 วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างปาฏิหาริย์ ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับความสำเร็จทางการเงินที่ไม่จำกัด ทุกๆการกระทำของฉันนำพาฉันสู่ความร่ำรวย ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเองที่จะสร้างความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิต ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่นำพาความมั่งคั่งมาให้ ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินในทุกๆสถานการณ์ ความมั่งคั่งคือสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันสร้างมูลค่าและได้รับค่าตอบแทนอย่างเหมาะสม ฉันมีความคิดเชิงบวกที่สร้างความมั่งคั่งในชีวิต ฉันสร้างความมั่นคงทางการเงินทุกๆวัน ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความเจริญรุ่งเรือง ฉันเต็มใจที่จะรับความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต ฉันพร้อมที่จะเติบโตทางการเงินอย่างไม่มีขีดจำกัด ฉันใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างรายได้ ความมั่งคั่งเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันเต็มไปด้วยพลังในการดึงดูดความมั่งคั่ง ทุกๆสิ่งที่ฉันทำสร้างความเจริญรุ่งเรือง ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งอยู่รอบตัวฉันเสมอ ฉันเปิดใจรับความร่ำรวยจากทุกๆแหล่ง ทุกๆวันฉันสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ฉันมีจิตใจเศรษฐีที่ดึงดูดความสำเร็จ ฉันมองเห็นความมั่งคั่งในทุกๆโอกาสที่เข้ามา ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ฉันเชื่อในความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งของตัวเอง ฉันเต็มใจที่จะยอมรับรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกๆการกระทำของฉันนำพาความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ฉันสร้างรายได้จากทุกๆโอกาสที่เข้ามา ฉันขอบคุณทุกๆความสำเร็จทางการเงินในชีวิต ฉันคือผู้ที่ควบคุมชะตาชีวิตทางการเงินของตัวเอง ฉันเห็นโอกาสทางการเงินในทุกๆสถานการณ์ ทุกๆความคิดของฉันส่งเสริมความมั่งคั่งในชีวิต ฉันมีพลังในการสร้างรายได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จทางการเงิน ทุกๆวันฉันเติบโตทางการเงินมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในพลังการดึงดูดความมั่งคั่งของตัวเอง ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาฉันสู่ความมั่งคั่ง ฉันเปิดใจรับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทุกๆวัน ฉันคือผู้ที่สร้างความสำเร็จทางการเงินด้วยตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสทางการเงินที่เข้ามาในชีวิต ฉันมีความสุขที่เห็นรายได้ของฉันเติบโตทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัด ทุกๆการกระทำของฉันสร้างความมั่งคั่งและความสุข ฉันมองเห็นความมั่งคั่งในทุกๆสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดใจรับความสำเร็จทางการเงินอย่างมั่นใจ ทุกๆวันฉันสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง ฉันใช้พลังของจิตใจในการสร้างความมั่งคั่ง ฉันขอบคุณทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่นำพาความสำเร็จเข้ามา ฉันสร้างความมั่งคั่งในชีวิตได้อย่างง่ายๆ ฉันมั่นใจในความสามารถในการสร้างรายได้ของตัวเอง ฉันเปิดใจรับความร่ำรวยจากทุกๆทิศทาง ทุกๆวันฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับความมั่งคั่ง ฉันเชื่อในพลังการดึงดูดความสำเร็จทางการเงิน ทุกๆการตัดสินใจทางการเงินของฉันมีความถูกต้องและชัดเจน ฉันพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทุกๆวัน ฉันสร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่น ทุกๆสิ่งที่ฉันทำเสริมสร้างความมั่งคั่งในชีวิต ฉันเปิดใจรับความสำเร็จทางการเงินในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการดึงดูดโอกาสทางการเงินได้ง่ายๆ ฉันขอบคุณทุกๆการตัดสินใจที่นำพาฉันสู่ความสำเร็จ ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและความสำเร็จ ทุกๆวันฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่เข้ามาในชีวิต ฉันใช้พลังความคิดบวกในการสร้างความสำเร็จทางการเงิน ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่ทำให้ฉันเติบโตทางการเงิน ฉันมีความสามารถในการดึงดูดรายได้ที่ไม่จำกัด ทุกๆการกระทำของฉันสร้างความสำเร็จทางการเงิน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งในชีวิตด้วยความยินดี ฉันเชื่อมั่นในพลังของจิตใจเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่ง ทุกๆวันฉันเติบโตทางการเงินและความสำเร็จอย่างมั่นคง ฉันมีความคิดที่สร้างความมั่งคั่งทุกๆวัน ทุกๆการตัดสินใจของฉันเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน ฉันพร้อมที่จะรับความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิตทุกๆด้าน ฉันใช้พลังจิตใจในการสร้างความมั่งคั่งอย่างไม่จำกัด ฉันดึงดูดรายได้จากทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ทุกๆวันฉันเติบโตทั้งในด้านการเงินและความรู้ ฉันคือผู้ที่ควบคุมความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิตของตัวเอง ฉันมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ในทุกๆสถานการณ์ ฉันมีความสุขและขอบคุณที่ได้เห็นรายได้เติบโตทุกๆวัน ฉันมั่นใจในพลังการดึงดูดความมั่งคั่งของตัวเอง ทุกๆการกระทำของฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและโอกาส ทุกๆวันฉันเพิ่มพูนความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งและรายได้ที่ไม่จำกัด ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่ช่วยฉันเติบโตและร่ำรวย ทุกๆสิ่งที่ฉันทำเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ฉันมองเห็นความสำเร็จในทุกๆการกระทำของตัวเอง ทุกๆการตัดสินใจของฉันคือก้าวสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง NK Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ